สวัสดีครับ เอฟ ซี ฮานอยทุกท่านครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี พอพารวย พบกันเช่นเคยครับแนวทางตัวเลขการเสี่ยงโชคกับสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งฮานอยลาวพัฒนาเนาะรวมไปถึงหุ้นรอบต่างๆนะครับ พบกันในรอบของวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เป็นวันพุธนะครับ วันพุธก็จะมีลาวพัฒนาเนาะมีแนวทางลาวพัฒนาให้เนาะ จะแม่นจะเฮงจะปังยังไงนั้นก็มาลุ้นมาติดตามกันครับ กลับพบแนวทางกับมาสรุปแนวทางของวันที่สามกันดูเนาะในรอบวันอังคารใครเฮงใครปังมากเนาะสำหรับสายเบิ้ลก็ ไม่มานะครับไงก็ขอโทษขออภัยแล้วกันเนาะสำหรับสายเบิ้ล แนวทางของวันที่สามนะครับ ฮานอยเฉพาะกิจครับบนมา สายหามครับหนึ่งสองหนึ่งล่างมาสองสี่ครับ แม่ เด่นก็หลุดกระจายเลยเนาะเด่นเด่นไม่มาเลยนะครับแต่ว่า สูตรเจาะมานะครับสูตรเจาะก็มานะครับ หนึ่งสองสองหนึ่งเนาะมาตัวกลับนะครับสี่สองสองสี่ก็มาตัวกลับนะครับ สำหรับสายเจาะเกาะเฮงกระปังไปนะครับ ฮานอยพิเศษครับบนมาสามหกหนึ่งล่างมาศูนย์สี่ แห่ สามหกหนึ่งศูนย์สี่นะครับ สายรูดครับหกมานะครับหกมาที่หกหนึ่งเนาะ นะครับ ส่วนชุดเจาะนะครับศูนย์สี่สี่ศูนย์ หนึ่งหกหกหนึ่งเนาะมาชุดกันทั้งหมดเลยแม่ พิเศษก็บนล่างไปครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี ที่เฮงที่ปังเนาะ ถัดมาเป็นฮานอยปกติครับ บนมาสองสี่สามนะครับ ล่างมาเจ็ดเก้า โอ้นะครับ เรียงจะว่าเรียงก็ได้นะครับสองสี่สามเนี่ย นะครับจะว่าเรียงก็ได้เนาะ ล่างเจ็ดเก้านะครับ สี่สามสามสี่ครับมาตัวเน้นอ่ามาตัวเน้นตัวกลับเนาะ ส่วนเจ็ดเก้าไม่ จับก็หลุดไปเนาะสำหรับเด่นก็หลุดไปเช่นกันครับ ปิดท้าย วี ไอ พี ครับ บนมาสามหนึ่งศูนย์ ล่างมาเก้าแปด แหม ให้สามแปดไปเนาะ ด้านมาแปดเก้านะครับ ส่วนบนหนึ่งศูนย์มาตัวเจาะนะครับ มาตัวเจาะตัวนอกตารางตัวให้เนาะ นะครับสำหรับแปดเก้าไม่วางก็ หลุดไปสำหรับรอบนี้นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี สี่หน่อยเนาะก็ วันนี้สูตรเจาะเราก็เข้า สอง หนึ่ง สอง สี่ หก หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ สาม และ หนึ่ง ศูนย์ นะครับเอา ยังไงก็เห็นก็ปังก็ ใช้ความระมัดระวังใช้ดุลพินิจของท่านหยิบจับไปใช้งานแต่ละรอบเนาะแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับ คนที่ยังไม่ปังก็อย่าเพิ่งเสียใจนะฮะ มาลุ้นต่อครับแนวทางของวันที่สี่ครับ วันที่สี่มีลาวพัฒนา วันที่สี่มีลาวพัฒนานะครับ ยังไงก็มาลุ้นต่อกันครับสำหรับสี่หน่อยเราเนาะ อ่าเบิ้ลให้ไม่จบอีกแล้ว <laughs> เบิ้ลให้ไม่จบเนาะ อ่ะให้หนึ่งหนึ่งกับสี่สี่แล้วกันเบิ้ลครับ เนาะลองดูนะครับ สำหรับสายเบิ้ลนะฮะสายเบิ้ลก็ห้ามพลาดเลยทีเดียวนะครับ เลขคำนวณสูตรวางให้เจาะได้วินได้สามตัวเช่นเคยนะครับ ชื่นชอบแตกต่างก็จับได้นะฮะ รอบเด่นรอบก็วางให้นะครับ ส่วนตัวที่เน้นตัวที่ชอบก็ติ๊กให้เน้นให้แล้วเนาะยังไงก็ลองใช้ดุลพินิจเทียบดูนะครับกับแนวทางของท่านที่ได้มาจากเจ้าอื่นอะไรเงี้ยก็ลองเทียบกันดูเนาะเมื่อเทียบกับเด่นแล้วคิดว่าตรงก็หยิบจับไปใช้ได้เลยนะครับ อย่าลืมครับนำไปใช้ได้ทุกหวยทุกรอบหวยเนาะ ชุดกันก็จะมีนี่ฮะเจ็ดห้าแล้วก็เจ็ดสี่นะครับลาวพัฒนานะครับแนวทางที่ให้ไว้ก็ ประมาณนี้ฮะสี่ตัวให้สอง สาม หนึ่ง หนึ่งนะครับ สามตัวก็จะมีตามนี้นะครับ ส่วนชุดสองตัวก็ น่าจะมาอยู่ ยังไงก็แหมมัน สังหรณ์ใจว่าจะปังนะครับสำหรับลาวพัฒนารอบนี้เนาะอ้าวลองดูครับ เอฟ ซี ยังไงก็ใช้ดูมินิของท่านเนาะ ส่วนชุดนอกตารางก็จะมีในกลุ่ม วี ไอ พี เช่นเคยนะครับ ยังไงก็มาลุ้นกันนะครับ สำหรับรอบของวันที่สี่พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับหวยวันพุธ จะเบิ้ลไหมจะยังไงปังไหมมาลุ้นกันต่อนะครับ ยังไงขอบคุณทุกยอดไลค์ทุกวิวใน YouTube พอคารวยนะครับยังไงก็ ฝากช่องเล็กๆช่องนี้ไว้ดำเด้อนะครับนะ ไม่เด่นไม่ดังแต่ก็ให้ปังทุกวันนะครับอ้าวยังไงก็อย่าลืมครับใช้ดุลพินิจของท่านนะครับตามแต่พอดีนะครับเนาะหวยไม่เข้าไม่หลุด ถูกหวยรวยเงินทุกคู่ทุกคนครับผม เฮงๆปังๆสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า